สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นเสาร์ที่ยี่สิบเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เบิ่งราคางัว สำรวจราคางัวพี่น้องได้ฟังนะครับ บรรยากาศคึกคักครับเบิ่งเห็นท้ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ทั้งผู้ซื้อผู้ขายนายห้อยนายห่างครับมวนกุ๊บเลยมัน บัดดีบัดดีพ่อลุง จะได้จักบาท
สามสิบเจ็ด
มันทองไป
ท้องแปดเดือน
โอ้สามหมื่นเจ็ด อ้างลางเลยบาท สามหมื่นเจ็ดพันบาทสูงร้อย สี่ที่บวก ประกันทอง ทองเราเจ็ดเดือนครับ
ท้องแปดเดือน
แปดเดือนเดี๋ยวพ่อลุง
แม่นแปดเดือนท้องหกแปด
ต่อรองได้เนาะครับ
แม่น
อืม เอาฝากเบอร์โทรให้เพิ่นได้พ่อลุงห้าพันอยากได้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
ห้าสามหกเก้า
ห้าสามหกเก้าจากไสครับ
จากร้อยเอ็ด
เอามันหมานครับขอบคุณครับ งวดตีนเดียวค่อยไงละบาด พอลุงพอพัดอย่างไรเจ้าบาทเนี่ย
แปดพัน
ฮะ
สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปด สองหมื่นแปด สองหมื่นแปดพัน อืมไม่ดีเลยครับ งวดเนี่ย ผสมพันธุ์ใดไปพอลุงนี่
ได้แล้ว
เออต่อรองไหนปะ
ต่อรองได้ ห้าร้อยกันแล้ว
อ๋อสองหมื่นแปดครับต่อรองได้ห้าร้อยคือได้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
เนี่ย
งัวมาจากไสพอลุง
ครับแค่โส
อืม เอาใครอยากได้งัวเนี่ยครับ ฝากเบอร์โทรพอลุง
บ่มี
อืมมากับไผ
มากับหมู่เขาเจ้า
เอาเอามันหมาเด้อพอลุงเด้อ
ครับ
ชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ ไทยบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง งัวหลากหลาย เอาโค้มกันละบัด จมอย่าง
นี่ ซื้อมาเจ็ดพันสี่พันไข่
เดี๋ยว สี่พันซื้อเนี่ย
หมื่นสี่
โอ้ยโอ้ย
อายุก่อนนะ
มาพอ
ฮะ
เจ้าคือหมูมานี่
เอาเดี๋ยวนะ
ว่าทำไมผมเล่าดอก เขาไม่รู้เรื่องดอก
เฮ้ย
นี่แม่นี่แม่ลูก
เนี่ย
มีไพ่นี่นะ แม่ลูกลูกแม่พ่อ
ลูกนี่ครับอันนี้กับแม่น
ตัวคมเดียวนี่นะ
โอ้ ลูกแม่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สามเจ็ดครับ
ว้าย เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดครับ สูงร้อยห้าสิบบวก เครื่องดำหางกระยาวดี ลูกเป็นล่ำอยู่แต่ว่าเศร้าแล้ว
ไพ่แล้ว
อืม
เอาไว้ใกล้แล้ววันหนึ่งครับ
เฮ้อ
ข่อยบ่ไงว่านายกบ่ยากคน
หาหมื่นเท่าไหร่ก็ว่าหั่น โอ้เออขออภัยสามหมื่นเจ็ดพี่น้องเอ้ยต่อรองได้อีกเด้อเนี่ย สามหมื่นเจ็ดต่อรองได้อีกตัวไหนอีกบานนี่เฮ้ยท้ายตัวเดียวนี่ ฝากเบอร์โทรพ่อจะไปละหั่นนี่ เออ
สามสองศูนย์ สองศูนย์สี่เจ็ด
มาจากไส
ร้อยเอ็ดนะครับ
เอามันหมานครับขอบคุณครับ
งัวน้ำงัวน้ำตาไปงัวน้ำตาไปงัว ตัวมันให้น้ำ
ถามมือนี่เลยถามมือนี่เลย
สบายดีครับตอนนี้ชื่ออะไรแต่คือ โอ้อยู่อ้ายะอยู่นี่
จะมาญาติกันด้วย
ผมเอา สามหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้า
ครับ
ว้าว
ไปให้ปะ
ผสมได้ไปนี่
ผสม
หรือพอลุง
บ่ครับบ่ครับ
โอ้
ไป
บ่ครับเพิ่งขายไป
เก่ง สองหมื่นเก้า
จะพอกัน จะพอจะพอจะพอ จะพอให้ขาดไหลมันจิ มันบ่ขาดเดี๋ยวเบิ่งบ่ขาดจะได้เงินกี่ไม่ลูกหลาน
เอาพักกันเอาได้บ่ต้องถามนี่ดอกได้ขายแท้ละเบอร์ดิพอลุงเอ้ย
จะพอให้รอมือนั่นเดี๋ยวเบิ่ง
นี่เน้นท้ายบรรยากาศพี่น้องเมื่อครับ ได้ค่าได้ขายดีอยู่ เน้นท้ายบรรยากาศให้พี่น้องเมืองครับหลากหลาย พากันโศกันอย่างว่างนี่
ค่ะ
แล้วโศ
โส
โศกันได้ขายวัว
บ่ได้มันบ่ได้ขายได้ได้
ทอทอได้เจ้าบาทอาได้คมนี่
สี่สิบสามจ้ะ
สี่มันลูกแม่บ่
แม่นจ้ะ
สี่หมื่นสาม สูงร้อยสี่สิบ เออ
สี่สามลูกงาม
ต่อรองไหนเนาะอ่านเนาะโคมไหนอีก
พวกนึงอย่างงามโพด
เนี่ย ทอทอไหนนี่
ขายบ่พวกนั้นเด้ขายบ่พวกนั้นขายเขาแล้ว
เอาเท่าไหร่ลูกสาวนี่ ฮะ หมื่นแปดพันห้า
เนื้อราคาเนื้อ
โอ้ ขาทก ชัดเจน มันทกมันก็ได้เห็นลูกงามอยู่ ตำนี้คือขาทกครับนี่ เอามักตัวไหนเรียกเอาแล้วก็ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ว่า
สามหกศูนย์ห้า อย่างว่าสองสามศูนย์
สองสามศูนย์
จ้า
ลูกสาวแสนสวย
จ้า
จากเมืองอัศมาศ
จ้า
มันหมานครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเอาเจ้าบาทอานี่
เอาสี่หมื่นสอง
ผสมไป
บัว
สี่หมื่นสอง อืม สี่หมื่นสองพัน สูงร้อยห้าสิบบวก ต่อรองไหนเนาะอ่านเนาะ เอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
ว่า
หนึ่งหกแปดแปดหกศูนย์เก้า
ครับผม พี่น้องอาจสามารถ มันหมันครับ เมื่อนี้เพ่นนายในเน้นท้ายบรรยากาศให้พี่น้องเมืองครับบรรยากาศตลาดงัวดอกแก่เลยเท่า เอาสำหรับพ่อค้าที่ขายวัวนะ